พระสงฆ์สามเณรแม่ชีคนพิการสตรีมีครรภ์เราส่งฟรีนะ เริ่มมานานหรือยังมานานแล้วตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550 ก็ไอตอนนั้นไอรถไฟฟ้าตรงนี้ยังไม่เสร็จนะฮะผมก็เริ่มส่งฟรีพระมาก่อนพระเขาถามว่าโยมไปในเทศบาลหน่อยในศูนย์ราชการจังหวัดนนท์ผมบอกขึ้นเลยครับพระบอกเท่าไหร่ผมบอกว่าอ๋อส่งฟรีครับเขาบอกโอ้ยใช่เหรอผมก็ถามว่าทำไมหลวงพี่ไม่เคยได้รับส่งฟรีเหรอครับเขาบอกว่าไม่มันแปลกปกติก็ส่วนใหญ่ก็จะเสียตังค์แต่คือว่าพระองค์แรกที่ผมเคยทำส่งฟรีครับผม
อยากให้กำลังใจเนี่ยที่ทำความดี
ที่ทำเนี่ยแม่ชีก็ขออนุโมทนานะคะ ก็ขอให้กำลังใจว่าอย่าท้อถอย
พอขึ้นเลยฟรีทุกครั้ง
ครับ
ก็เลยก็ไม่ค่อยอยากไปไกลๆ
ครับผม
ไม่อยากไปไกลๆก็เกรงใจอ่ะ
ครับ
ผมผ่านไปตามวินต่างๆอะไรเงี้ยพอดีผมเห็นพระหรือเณรแม่ชีคนพิการสตรีมีครรภ์เนี่ยเดินผ่านวินเขาไปอย่างเงี้ยไม่มีใครเขาเรียกเลยผมก็เอะใจว่าเอ้ยทำไมเขาไม่เรียกอะไรเงี้ยคือไม่ช่วยเหลือคนที่เขาแบบว่าไม่มีรายได้อย่างเงี้ยหรือว่าคนตาบอดมองไม่เห็น ผมก็ บอกสมาชิกในวินเนี่ย ตอนเช้าเราไม่มีโอกาสได้ไป ใส่บาตรถ้าพระมาตรงนี้เราก็ดูแลไปเถอะก็เหมือนเราใส่บาตรไปในตัวนะครับคือตอนเราเป็นคนเนี่ยเงินผมบอกให้เงินสำคัญนะ แต่ตอนถ้าเราเป็นดวงวิญญาณหรือเป็นผีเนี่ย บุญมันสำคัญมากกว่าเงินนะ ขึ้นมาเป็นวินแรกได้เลย ปกติมันจะมีวินแรกอยู่แล้วแต่คราวนี้เราอยู่ข้างหน้าวินแรกเลย จอดเลยเพราะเขาจะรู้อยู่แล้วว่าคนนี้ไปส่งฟรีมา
ประมาณ150พี่
แต่อันนี้คือส่งฟรี
แต่อันนี้ส่งฟรีใช่
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างอะคะที่เขามีส่งฟรีให้คนท้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกดีพี่มันลดค่าใช้จ่ายแล้วมันช่วยได้เยอะเลยใช่
คนไทยก็ยังมีน้ำใจในช่วงของโควิดที่เขา สามารถแบ่งปันได้ในสิ่งที่เขามีในตอนนี้เนาะดีกว่ามันไม่ได้ทำอะไรเลยอะ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ในสังคมมันมีแบบนี้มันก็จะทำให้สังคมมันดีขึ้นด้วยเมื่อมีการช่วยเหลือกันนะคะ
เฮ้ยเรามาวิ่งวินนี่เรามาหาตังค์นี่ ส่งฟรีอะไรน้ำมันเราก็เติมเองอ่ะ กลับไปน้ำมันหมดเมียก็บ่นไม่ได้ตังค์วันแรกก็ทำไม่ชินครับเอาไปมาก็เริ่มเข้าไป ในจิตใจเมื่อก่อนเราไม่เคยทำบุญไม่อะไรอ่ะเป็นเด็กวัยรุ่นพอมาอยู่วินนี้เราเริ่มทำบุญนี่เราไปส่งเขาฟรีเรากลับมาเราก็สบายใจ
ปากเกร็ดนะครับไม่เอาตังค์เขาไงครับแต่เขาก็จะให้เราเราก็ไม่เอาช่วยเขาไปส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ แล้วก็แบบสงสารเขาครับ เพราะว่าบางทีเขาเดินตาเขายังไม่ค่อยเห็นเลยครับเดินเข้าบ้านยังชนประตูบ้านเลยครับเราได้บุญอ่ะ
ทุกเคสเนี่ยผมประทับใจหมดนะแต่สิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดเลยนะ ผมประทับใจสมาชิกในวินน่ะที่เขามา ทำโครงการของเราเนี่ย ให้มันดูสำเร็จลุล่วง ทำบุญเนี่ยคุณไม่ต้องรวย คุณไม่มีตังค์ใช่ไหมแต่คุณมีหัวคิดคุณก็ช่วยเขาคิด สองถ้าคุณไม่มีหัวคิดแต่คุณมีแรงคุณก็ช่วยได้เขาได้แรงสามถ้าคุณไม่มีแรงแต่คุณมีด้วยปัจจัยคุณก็เอาปัจจัยช่วยเขา หรือถ้าไม่มีปัจจัยคุณมียานพาหนะ คุณก็ใช้ยานพาหนะเนี้ยช่วยเขาแต่การทำบุญเนี่ยผมบอกเลยนะ อันดับแรกนะก่อนที่เราจะทำบุญอะไรแล้วแต่เนี่ยอย่าลืมทำกับพ่อแม่ พ่อแม่นี่สำคัญพอเราถ้าเราทำข้างนอกแล้วเราไม่ได้ทำบุญกับพ่อแม่มันก็เปล่าประโยชน์